สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องนิมิตพิศวง พบกับดิฉัน อาจารย์ฟาง เรื่องราวที่จะนำเสนอในวันนี้ คือปริศนาชีวิตหลังความตายและการเกิดใหม่ ชีวิตภายหลังความตายมีอยู่จริงหรือไม่ ชีวิตสิ้นสุดที่ความตายจริงหรือ เป็นปริศนาที่อยู่ในความสนใจของมนุษย์ทุกชาติ ทุกศาสนา นับตั้งแต่ครั้งโบราณกาล จนกระทั่งถึงทุกวันนี้ เช่นเดียวกับปริศนาที่ว่า โลกและดวงดาวต่างๆในจักรวาลอันกว้างใหญ่หาที่สุดมิได้นี้ เกิดมีขึ้นมาได้อย่างไร สิ่งมีชีวิตทั้งหลายถือกำเนิดขึ้นมาได้อย่างไร ใครหรือสิ่งใดที่ลิขิตชีวิตของมนุษย์ให้มีกำเนิด มีความเป็นอยู่ และมีอายุที่แตกต่างกัน และคำถามอื่นๆอีกมากที่ยังไม่ได้รับคำตอบที่แน่ชัด และเป็นที่ยอมรับของทุกคนบนโลกนี้ ในช่วงเวลา สามถึงสี่ พันปีที่ผ่านมามีผู้ที่ให้คำตอบเกี่ยวกับปริศนาเหล่านี้ได้อย่างน่าเหลือเชื่อหลายท่าน เช่น พระพุทธเจ้า ศาสดาของศาสนาพุทธ พระเยซูคริสต์ ศาสดาของศาสนาคริสต์ และท่านนบีมูฮัมมัด ศาสดาของศาสนาอิสลามเป็นต้น จะเห็นได้ว่าผู้ที่สามารถให้คำตอบและคำอธิบายในปริศนาเหล่านี้ได้อย่างเบ็ดเสร็จและมีเหตุผลที่น่าเชื่อถือ ก็จะมีผู้คนให้ความเคารพและยอมรับนับถืออย่างสูงมาจากประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา คงไม่มีใครปฏิเสธคำตอบของปริศนาเหล่านี้ ที่มีอิทธิพลต่อวิถีความเชื่อ และวิถีชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์เราเป็นอย่างมาก ทั้งทางด้านคุณธรรม จริยธรรม และการใช้ชีวิตประจำวัน ศิลปะวัฒนธรรมประเพณี และอื่นๆอีกมาก ดังนั้นการศึกษาค้นคว้าและพิสูจน์ความจริงในปริศนาเหล่านี้ จึงนับได้ว่ามีความสำคัญอย่างยิ่งเป็นความต้องการของมวลมนุษยชาติ สมควรจะได้รับการพิสูจน์ให้ได้มาซึ่งความจริงที่ชัดเจน และถูกต้องเสียที ถึงแม้ว่าความจริงที่ได้จะทำให้วิถีความเชื่อและความศรัทธาทางศาสนาสั่นคลอนก็ตาม ความจริงก็คือความจริง ถ้าหากเราไม่เชื่อและไม่ศรัทธาในความเป็นจริงแล้ว เราจะเชื่อถือสิ่งใดได้อีกที่ผ่านมามีผู้คนจำนวนมากที่เรียกร้องหาคำตอบและบทพิสูจน์ในเรื่องนี้ แต่ไม่ยอมลงมือทำการพิสูจน์ บางคนก็เชื่อเลย บางคนก็ปฏิเสธ สำหรับผู้ที่เชื่อสิ่งใดโดยที่ไม่รู้ ไม่ศึกษา และพิสูจน์ความจริงให้กระจ่าง ย่อมได้ว่าเป็นผู้ที่งมงาย และผู้ที่ปฏิเสธสิ่งใดโดยที่ไม่รู้ ไม่ศึกษาค้นคว้า และพิสูจน์ความจริงให้กระจ่างเสียก่อนย่อมได้ชื่อว่าเป็นคนโง่เขลา ดิฉันเองก็ไม่ต่างจากผู้คนทั้งหลายที่มีความสงสัยและต้องการคำตอบเกี่ยวกับเรื่องราวชีวิตภายหลังความตาย ตั้งแต่เริ่มจำความได้เมื่อครั้งยังเด็ก ดิฉันเป็นคนที่กลัวผีมากๆ ทั้งที่ไม่เคยเห็นมันมาก่อน ทุกครั้งที่อยู่คนเดียวในความมืด เดินผ่านป่าช้า หรือเมรุเผาศพในยามค่ำคืน ผีคือสิ่งเดียวที่อยู่ในความคิดในเวลานั้น จึงไม่แปลกที่มีคำถามผุดขึ้นในใจเสมอว่า ผีมีจริงหรือ คนเราตายไปแล้ว ภายหลังความตาย ยังมีวิญญาณอยู่อีกหรือ เมื่อโตขึ้นมาหน่อย ปริศนาเกี่ยวกับชีวิตภายหลังความตาย ก็ได้ตอกย้ำในใจของดิฉันอีกครั้ง เมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสาม ตอนนั้นดิฉันมีอายุได้สิบขวบ มีเด็กผู้ชายคนหนึ่ง อายุประมาณสองขวบ มาอ้างว่าตัวเขาคือน้าของฉัน ที่เสียชีวิตไปเมื่อหลายปีก่อน กลับชาติมาเกิด แรกๆดิฉันและญาติๆไม่มีใครเชื่อว่าจะเป็นเช่นนั้นจริง จึงได้พยายามหาวิธีที่จะจับโกหก และหาข้อพิรุธต่างๆ โดยทำการพิสูจน์กันหลายครั้งหลายวิธี เพื่อตรวจสอบ หาข้อพิรุธจากคำพูด และการกระทำที่เด็กชายคนนั้นแสดงออกมา แต่พวกเขาก็ไม่พบข้อพิรุธใดๆ ที่จะบ่งบอกว่าเด็กชายคนนั้นพูดโกหก ปั้นเรื่องขึ้นมา ถูกผู้อื่นเสี้ยมสอนให้พูดโกหก หรือเสแสร้งแสดงออกมา ตรงกันข้าม เด็กผู้ชายคนนั้นกลับทำให้พวกเรารู้สึกอัศจรรย์ใจ เพราะเขาได้พูดและแสดงออกถึงเรื่องราวในอดีตที่เคยเกิดขึ้นกับน้าของดิฉันมากมายหลายเรื่อง ซึ่งบางเรื่องก็เป็นเรื่องเฉพาะบุคคลที่เกิดขึ้นระหว่างคนสองคน คือน้าของดิฉันกับบุคคลผู้นั้นซึ่งไม่มีคนอื่นทราบ ดังนั้นจึงเป็นไปไม่ได้ที่เขาจะแต่งเรื่องขึ้นมาเอง หรือถูกผู้อื่นเสี้ยมสอนให้พูด และเขายังบอกเรื่องราวเหล่านั้นได้อย่างถูกต้อง เสมือนกับว่าเรื่องราวเหล่านั้นเป็นเรื่องราวที่เขาประสบขึ้นมาด้วยตัวของเขาเอง และยังคงอยู่ในความทรงจำของเขามาโดยตลอด แม้แต่การแสดงออก ความรู้สึกผูกพันที่มีต่อพ่อ แม่ พี่น้อง เพื่อนๆ และคนใกล้ชิด ก็ช่างคล้ายคลึงกับการแสดงออกที่น้าของดิฉันเคยทำ เมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่ นอกจากนี้เขายังมีรอยแผลเป็นที่มีมาตั้งแต่กำเนิด ตรงกับรอยแผลที่น้าของดิฉันถูกยิงพอดี และไม่ใช่มีเพียงรอยเดียว น้าของดิฉันถูกยิงสองนัด คือบริเวณศีรษะด้านหลัง และใต้ราวนมด้านขวา ซึ่งเขามีรอยแผลเป็นบริเวณศีรษะด้านหลัง และใต้ราวนมด้านขวาเช่นกัน จึงเกิดคำถามขึ้นในใจอีกว่า คนเราตายแล้วเกิดใหม่ได้จริงหรือ เกิดเป็นอะไรได้บ้าง คนเราสามารถระลึกชาติได้จริงหรือ แล้วทำไมเราจึงระลึกชาติไม่ได้ คำถามเหล่านี้อยู่ในใจของดิฉันมาโดยตลอด ซึ่งดิฉันตั้งใจว่าถ้ามีโอกาสมีเวลาจะต้องค้นหาความจริงในเรื่องนี้ด้วยตัวเองให้จงได้ จนกระทั่งสบโอกาสมีเวลาว่างเมื่อต้นปี สองพั ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ความตั้งใจเมื่อหลายปีก่อนจึงแล่นเข้ามาในความคิด สิ่งแรกที่เริ่มทำในตอนนั้น คือการค้นคว้าหาข้อมูลให้ได้มากที่สุด เพื่อจะออกไปค้นหาความจริงในภาคสนาม ซึ่งตัวฉันใช้เวลาศึกษาค้นคว้าทางด้านเอกสารข้อมูล ประมาณหนึ่งปี จนถึงเดือนกันยายน ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด จึงได้เริ่มทำการศึกษา โดยตั้งใจว่าจะเริ่มจากผู้ที่จำอดีตชาติได้รายแรก คือนายเทเวศเรียบสัมพันธ์ แต่ตอนนั้นครอบครัวของนายเทเวศได้ย้ายไปทำงานและพำนักอยู่ที่จังหวัดอื่น ไม่ได้อยู่ในหมู่บ้าน ดิฉันจึงได้ออกหาเบาะแสข้อมูลผู้จำอดีตชาติได้รายอื่นๆในหมู่บ้าน ปรากฏว่าได้พบเบาะแสเบื้องต้นว่ามีผู้จำอดีตชาติได้เป็นจำนวนมาก ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ รวมแล้วประมาณ สี่สิบ กว่าราย ซึ่งข้อมูลที่ได้มามีทั้งข้อมูลที่เปิดเผยโดยทั่วไปและไม่เปิดเผย เนื่องจากผู้จำอดีตชาติได้บางราย พูดถึงอดีตชาติที่เกี่ยวข้องกับคดีฆาตกรรม การกระทำผิดกฎหมาย หรือการกระทำที่ผิดศีลธรรม ซึ่งผู้ปกครอง ผู้ใกล้ชิด เกรงว่าถ้าเรื่องราวถูกเปิดเผยออกไป จะก่อให้เกิดความอับอาย เกิดความเสียหาย หรือเกิดอันตรายกับผู้ที่จำอดีตชาติได้ แต่ด้วยความไว้วางใจว่าดิฉันเป็นคนในหมู่บ้านเดียวกัน และเห็นแก่ประโยชน์ที่จะได้จากการเผยแพร่เรื่องราวเหล่านี้ ผู้ปกครองของเด็กที่จำอดีตชาติได้จึงยอมเปิดเผยเรื่องราวด้วยความสมัครใจ ตอนนั้นดิฉันต้องเดินทางไปกลับระหว่างกรุงเทพกับบ้านเกิดที่หมู่บ้านตะเคราะห์ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด เพื่อสัมภาษณ์และเก็บข้อมูลจากผู้ที่จำอดีตชาติได้ คนใกล้ชิด พยานบุคคล และพยานหลักฐานแวดล้อมที่เกี่ยวข้องต่างๆ จนได้ข้อมูลที่เชื่อถือได้ในระดับหนึ่ง และเมื่อนำกรณีศึกษาทั้งหมดมาวิเคราะห์ ก็พบรูปแบบความสัมพันธ์ที่น่าสนใจระหว่างอดีตชาติ ปัจจุบันชาติ เกี่ยวกับความฝันบอกเหตุ การป้ายศพ ปาน รอยแผลเป็นที่มีมาตั้งแต่กำเนิด และลักษณะความผิดปกติที่สืบเนื่องจากอดีตชาติ ซึ่งท่านจะได้ทราบจากเรื่องราวของผู้จำอดีตชาติได้หลายร้อยราย ที่ช่องนิมิตพิศวงจะได้รวบรวมและนำเสนอให้ท่านรับฟัง อย่าลืมกดติดตามช่องนิมิตพิศวงเอาไว้ แล้วพบกับเรื่องราวการระลึกชาติ การกลับชาติมาเกิด คนที่ตายแล้วฟื้น เรื่องราวของความพิศวง แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ